สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านดุงนะครับ อยู่แถวๆ อำเภอทุ่งฝนนะครับ ก็มาเคลมหัวสีให้ลูกค้านะครับ ก็หัวนี้ผมคิดว่าแกนที่เขาส่งมาให้ผมนะครับ มีรอยเจียอยู่ด้านหลังเยอะครับ ข้าวที่หักน่าจะเกิดจากปัญหานี้เป็นส่วนใหญ่ ผมก็เลยเอาทำหัวใหม่มาเคลมให้ นะครับ เม็ดข้าวเริ่มลงตัว อีกประมาณสองสอบน่าจะดีกว่านี้นะพี่
ค่ะ แม่นเลย
อีกประมาณสองสอบน่าจะดีกว่านี้
เป็นเม็ดดีขึ้นกว่าเก่า
ถ้าเกิดว่า อันนี้ข้าวกรอบเนาะครับ ลูกเล่น ลูกเล่นผมนี่ คือเฮาปล่อยอัดเต็มบ่ได้ครับ เฮามาคายตรงนี้ออก เฮาปล่อยตรงนั้นเครื่องเดียวพอ อันนี้เคสข้าวกรอบ ถ้าเป็นช่วงข้าวใหม่จั่งซี้ เฮาขัดได้เต็มที่พี่ มันสิบ่กรอบ
อันนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าเก่าหลาย
เนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับ อีกประมาณจักสองสามสอบ น่าจะลงโตกว่านี้หลาย
อันนี้ดีขึ้น ดีขึ้น เป็นเม็ดดีขึ้น
แล้ววันนี้มีอีกสองเครื่องนะครับ ผมก็จะรีบกลับไปทำเครื่องที่เอามาจากอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ เอาไปติดตั้งให้ลูกค้า คือติดชุดพัดลมบดแกลบนะครับ ผมจะเทสทุกหัวนะครับ ก่อนนำไปติดตั้งให้ลูกค้าครับ น่าจะประมาณวันที่ 1 ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ผมผ่านไปศรีบุญเรืองวันที่ 1 นะครับ อยากซ่อม ก็โทรมานะครับ เขาไปแก้ให้ได้ ถ้าเป็นทางผ่านนะครับ เพราะว่าตั้งสี่หัว สี่หัวสีนะครับ เอามาทำ ก็ติดตั้ง 1 วันน่าจะเสร็จเกือบค่ำ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ